สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้กรีนก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมานำเสนอนะครับเป็นรองพื้นของผู้ชายเพื่อผู้ชายโดยเฉพาะเลยนะครับเขาเคลมมาว่ามันสามารถปกปิดริ้วรอยได้แล้วก็เป็นธรรมชาติไม่โป๊ะนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า IKEMEN ตัวนี้นะครับจะสามารถทำได้อย่างที่เขาเคลมไว้หรือเปล่านะครับตัวนี้เลยนะครับ สีที่ผมใช้จะเป็นสีขาวนะครับตัวนี้มี SPF ด้วยก็คือ SPF 25 PA บวกบวกกันแดดได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูเนื้อครีมของเขานะครับก็จะใช้ประมาณเท่านี้ เห็นไหม ก็จะแต้มไป ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ช่วยคุมมันด้วยนะครับแล้วก็ปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ หลังจากที่ได้ลองใช้มันก็สามารถปกปิดได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผมก็อย่างถ้าสมมติเราตรงนี้ผมโดนขอบโต๊ะมา เดี๋ยวจะลอง ปิดอีกนิดนึงดู เพิ่มชั้นเขาเข้าไป ก็จางไปได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนพวกรอยเล็กๆเนี่ยเราก็จะเก็บ ประมาณนี้ หน้าก็ดูสว่างขึ้นนะครับแล้วก็ดูสม่ำเสมอกันด้วยนะครับลองไปแต่งตัวดู finish look เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ finish look ของเรานะครับก็ยังไงผมขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ IKEMEN ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าอยากได้งานผิวแบบนี้ได้ความไม่โป๊ะความเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับก็ฝาก IKEMEN ไว้เป็นทางเลือกด้วยนะครับแบบหน้าดีไม่ต้องง้อฟิลเตอร์กันเลยนะครับก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปเที่ยวก่อนนะครับบ๊ายบาย